340 ล้านอะไรจะขึ้นก่อนกัน
อะไรขึ้นก่อนกัน
ยอดวิวแหละ
พรมาแล้ว เอาเก้าอี้มาเสริมหน่อยเรียวๆแบบนี้แหละ
นี่ไง
มันต้อง refresh ปะ
นี่ไง ไอ้กอบได้ปะ
เออใช่เข้ามาด้วย
เอา เพลงนี้ไม่ใช่เพลงเหรอ
กดถ่ายแล้วใช่ปะ ถ่ายไว้หน่อยนะโอเค มา
เราต้องมี feel ร้องเพลงป่ะ feel แบบร้องเพลงขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมาปวดขี้แล้วตอนนี้ร้องเพลงอะไร ขอบคุณหลายๆ
พี่เจมส์
อีกอันนึงอ่ะอันนั้นแหละเออ หากว่าเจอคนดีป่านนี้
เร็ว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 
สิเป็นจังใด
อีก3 คนเร็วเร็ว อุ้ยมันขึ้นอีกแล้วเลย2 คน เอา รีดิเนี่ยกู ใครมีแอคอีก
เออ แล้วอีก 3 คนอันนี้เราเป็นแบบว่าเป็นระบบที่มันจะเสถียรไง
ระหว่าง1 ล้านกับ3 แสนไอ้3 ล้าน4 340 ล้านอะไรจะขึ้นก่อนกัน
อะไรขึ้นก่อนกัน
ยอดวิวแหละ
อุ้ยกูไม่ได้เห็นตอนตัวเลขมันดีดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเด้งเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลง
กูเครียดอยู่นะ แล้วถ้านั่งอย่างนี้ถึงสี่ทุ่มไม่มีคนสองคนนี้ไม่มา
ฮัลโหลแม่ ตอนนี้ถ่ายหนังหน้าโรงอยู่นะแม่มีแอคเขาแม่คือมันจะล้านแล้วเหลืออีก2 คนน่ะ
กดให้หน่อย
แม่มีเพื่อนปะ
มีเพื่อนไหมหรอ
<laughs>
เอาเศร้า
แม่มันก็ต้องมีดิ
ทำไมเสียงแม่
แม่ว่างสมัครอันใหม่ไหมล่ะ
แม่มาเหลืออีก2 คนน่ะ
แต่แม่ก็มี account หลุมอยู่นะ
เอาไปไปไปเร็ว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 อ่ะรอเลยรอเลยแค่นี้แม่กดให้ด้วย
กดให้หน่อยจ้าแม่
ค่าน้ำนมต้องมาแล้วป่ะ
ใครกด unsub เนี่ย
เฮ้ยตื่นเต้นขึ้นเข้าไปกด unsub ก่อนได้ปะ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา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 
มันจะเพิ่มความไม่เสถียรไง
ตื่นเต้น เลย
social count ก็ขึ้นให้กูหน่อยอีกแค่วิวเดียวอีกแค่ sub คนเดียวเอง
หรือเราให้ค้างอยู่เท่านี้ได้ปะอยาก
อย่าขี้งกได้ปะ
ปกเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมพอล้าน sub แล้วอะ
แบบนี้ก็สวยดี
ไม่เอาสวยแล้ว
ไม่อยาก
มาตั้งแต่แรกแล้วอะ
มัน original
อุ้ย
เฮ้ย
มันลง
ไอ้ไรอ่ะ
มันลง
เฮ้ยแล้วทำไมมันลงไป100อ่ะ
ใช่ตกใจ
ใคร
มือ
ใคร unsub
ใครแกล้ง
ใครรวมตัวมาเนี่ยแบบเชี่ยรวมตัวกัน
เริ่มใหม่หรอ
เอา
มึง
อีกร้อยนึง
เอา เอา
เอาลงไปขึ้นเอา
เอา
เอามีคนแกล้งแล้ว
ไม่ใช่มีคนไม่อยากไปนี่
พัง
ไม่ให้ถึงล้าน
ไม่อยากให้คนอื่นเป็นแบบ อยากให้ตัวเองเป็น
หรอ
ไม่อยากให้เราถึงล้าน
มึงมัน
อันพร้อมกันขนาดนั้นเหรออยากเป็นคนที่1 ล้าน
อยากเป็นคนที่ 1 ล้านก็เลยคิดว่าซับคิดว่าแบบออกหนึ่งคนไง
หรอ เออพร้อมกัน
พอออกหนึ่งคนปุ๊บมันออกพร้อมกันไง
อ๋อมันพร้อมกันไง
โอ้ยเอาผมกันล้านคนเลยอ่ะ
อย่าทำอย่างนั้นสิ
เราใช้ให้แท็กอะไรอ่ะ
หนังหน้าโรงรุ่นล้านซับมั้งที่พี่ไอตั้งอะ
รุ่นล้านซับ เมื่อก่อนตอนก่อนที่จะมาเป็นเจมส์หนังหน้าโรงคือเจมส์ก็เป็นพนักงานออฟฟิศ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ล้านซับปวดหูมากแล้วก็เจ็บคอมาก บอกแม่
ตกใจเลยอะ
ถามคนคิดชื่อช่องก่อนไหมเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วโปรเจกต์ที่ยังไม่มีชื่อด้วยตอนนั้นอะไรเงี้ย คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้หรือไหมอ่ะถามหน่อย
ตอนนั้นเลยไม่อะ
เพอเจอเนาะ
เพอเจอร์อะดูว่าเด็กมหาลัย
ไม่ เดี๋ยวเรียนจบก็จบ
เรียนจบก็จบอันนั้น
ตอนแรกก็โครงมาหมดแล้วแต่ยังไม่มีชื่อเพราะเคาะชื่อไม่ได้ทีมีชื่อหนึ่ง
เออ ชื่อว่า
ตลกมากจะเอาชื่อในตอนแรกอะ จุดพลุหนัง
อ๋อดีแล้วล่ะ
หนังจุดพลุอะไรกัน ดีแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุดพลุหนัง
จุดพลุหนังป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 ัง
มันก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่นะ
ไม่ก็คือถ้า
จุดพลุหนังคานิวาลฟันมีด
ไม่ได้
ตอนนั้นอะไปถ่ายแล้วนะ
อืม
ไปถ่ายหน้าโรงแล้วมึงยังไม่มีชื่อเลยวะ
ก็ไม่มี
อืม
แบบเทปแรกยังไม่มีชื่อเลยอะก็เราอยู่ตรงไหนอยู่หน้าโรงหนังหน้าโรงกูก็เออทำไมกูคิดไม่เคยได้วะ
เออ
เออทำไมคิดไม่เคยได้วะ
กองสั่น
แล้วในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเติ้ลเนี่ยพูดให้เขาฟังสิ
ก็เดี๋ยวจะตอนนี้ก็4 ปีแล้วเนาะคือเราเปิดช่องกันมาตั้งแต่วันที่20เนาะ
อืม
20 สิงหา
สิงหา
อ่า
2018เนาะวันนี้ก็21ตอนแรกก็ต้นนึกว่ามันจะได้วันที่20ตุลาด้วยซ้ำแต่ว่ามันเลทมาถึงวันที่21ตุลาคม
อืม อืม
2022ก็4ปีแล้ว
ใช
เนาะ4 ปีแล้วสำหรับการเดินทางของหนังหน้าโรงเนาะมันก็ผ่านมาหมดแล้วแหละทุกช่วงช่วงพีคช่วงดาวสุดช่วงรุ่งเรืองสุดช่วงมืดสุดช่วงไม่
่ อืม
awareness อะไรเลยช่วงที่แบบว่ากลัวช่วงดราม่าคือเราเติบโตกันตรงนี้เราผ่านกันมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยในช่วงระยะเวลานั้นอะไรเงี้ยต่อจากนี้หนังหน้าโรงของเราเนี่ยก็จะเป็นการเปิดศักราชใหม่แล้วเห็นว่าก๊อฟมาเนี่ยก็ได้คุยกับก๊อฟแล้วเหมือนกันว่าแบบว่าอยากดึงหนังหน้าโรง
อืม
original มันกลับมาโดยให้แบบว่าก๊อฟเป็นแบบว่าคนแบบคุมโปรเจกต์นี้ไปเลยอะไรอย่างนี้กูบอกมึงแล้วกูบอกมึงแล้วไม่ได้เพิ่งบอก
อืม
ใช่บอกแล้วบอกแล้ว
หน้ากล้อง นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่าก็จะรูปแบบไหนจะแบบให้มันสอดคล้องกับความเป็น reaction ยังไงก็รอติดตามชมกันดูใครอยากเห็นเราไปทำอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาเรามีในหัวกันอยู่แล้วแหละว่าอ่ยาก
ใช
ออกไปข้างนอกบ้าง
นี่ขอใบ้นะเห็นว่าแบงค์เขาไปซ้อมว่ายน้ำมาจะว่ายข้ามแม่น้ำโขงนะ
ใช่
อันไหนๆก็มาทางแบงค์ละแบงค์เนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกคนหนึ่งที่มาในยุคหลังๆเนาะเพราะว่าพี่เจมส์อย่างที่บอกแล้วไม่ค่อยได้เห็นเจมส์อันนี้ต้องพูดตรงๆเพราะว่าเจมส์งานเยอะแบงค์ก็มาแบบว่าเสริมเติมทัพเข้ามาอะไรอย่างนี้
อ่ะแบงค์พูดหน่อยเออ ใช่
แล้วแบงค์อ่ะเป็นอีกคนหนึ่งที่มี passion สูงมากในการทำ YouTube แล้วกูอ่ะ ไฟหมดแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่ไฟหมดแล้ว
เออ อีนี่เขาไปมาเลย
ไอ้นี้เขาไฟมาเลยเขาบอกว่ากูอยากมีคอมสองเครื่อง
เออนั่งแต่งอย่างนี้เลย
กูอยากตัดอย่างนี้เลย
เออ
เธอแบบว่าทำให้ฉันแบบรู้สึกมีพลังมากขึ้นที่จะแบบว่ากลับมาโฟกัสช่องนั่นนู่นนี่อะไรอย่างงี้
อ๋อ ฉันก็ เห็นพวกเธออะตั้งแต่เริ่ม
เออ
ฉันก็ดูพวกเธอเพราะว่าอย่างเต้ยก็ชวนฉันไปดูหนังด้วยไปดูพวกเธอถ่ายอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เห็นมาตั้งแต่ตอนนู้นตั้งแต่ อยู่ที่แรกๆก็เห็นพัฒนาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็มีบ้างที่แบบไปช่วยเพื่อนแบบไปเรียนกับเพื่อนบ้างแบบคอนเทนต์ไหนที่มันเหมาะกับฉันอะไรอย่างเงี้ยตลกตลกโปกฮาเสร็จแล้วคราวเนี้ยมันมาช่วงเนี้ยที่มันรู้สึกว่าฉันได้เข้ามามากยิ่งขึ้น
อืม อืม เออ
ฉันรู้สึกว่าอย่างเติ้ลมันก็บอกฉันบอกว่าช่วงนี้มันแบบ passion มันก็ เริ่มหมดไปเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะเราช่วยได้ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราว่างแล้วเราช่วยเพื่อนได้แล้วก็เรียนรู้คือกูไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการตัดต่อการทำ
เออ
YouTube ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะเราก็เปิดใจทำตัดต่อเต้นบอกว่ามันง่ายกูก็อ่ะเราก็ทำก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะอุ้ยว่าเห็นว่าเราแบบมี passion ก็เลยมี passion จะทำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออก็ขอบคุณทั้งหมด1 ล้าน คนที่แบบเข้ามากดไม่รู้ว่า
เยอะนะ
เออก็ขอบคุณทั้งที่แบบว่าเป็นแฟนซีรีส์เองเป็นแฟนนิยายเองเป็นแฟนแบบว่าคอนเทนต์ต่างๆเองก็แบบว่าขอบคุณที่แบบมาให้ความสนใจในตัวพวกเราแล้วก็เอ็นดูพวกเราที่แบบว่ามาช่วยกัน
อืม
กดติดตามพวกเราอะไรเงี้ยก็ขอให้แบบว่าอยู่กับพวกเราไปอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆคอนเทนต์ของพวกเรานะครับ
อ่า
ขายของอยู่ๆก็พูดไม่ออกเมื่อกี้เตรียมแล้วนะเหมือนแบบว่า
อืม
เราไม่เคยลืมใครสักคนเลยนะหมายถึงว่าทุกคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอะแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
หลายๆอย่างทุกอย่างเราจะต้องแบบนึกถึงเขาแหละ
อืม
ทั้งที่แบบว่ายังอยู่ตรงนี้ด้วยกันเคยผ่านมาหรือแบบแวะมาช่วยไม่ได้อะไรเลยก็มาแบบอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบขอบคุณพวกเขาด้วยแล้วก็อยากบอกนะว่าตอนที่เรามีแฟนมีตอะฉันนะตอนที่แบบว่าเรามองแฟลช อยู่บนเวทีอะ ภาพทุกคนเข้ามาในหัวฉันนะเว้ยฉันแบบนึกออกเลยว่าเอ้ยวันที่แบบเราเริ่มคิดจะทำกันเราเริ่มคิดจะไปถ่ายไปนู่นไปนี่อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็กลับเข้ามาในหัวแล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันไม่มีตรงนั้นนะเรามาถึงตรงนี้ไม่ได้
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นฉันก็รู้สึกขอบคุณเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะทำอะไรเราก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีเขาเราก็ คงไม่มาถึงตรงนี้เนาะตอนนั้นได้แค่เอ็มพาร์ตมาก็
เนี่ย เติ้ลโอนเงินให้กูครั้งแรก3,400กว่าบาท
ดีใจจะตายแล้ว ดีใจ
ได้เงินจากเพื่อน
น้ำตาจะไหล
กูออกไปซื้อบะหมี่เกี๊ยวกินด้วยความแบบ
อยากกระถูกหวย
ด้วยความภาคภูมิว่า
เฮ้ยแต่เงินก้อนแรกของหนังหน้าโรงอ่ะไปกินไอ้นั่นไปกินบุฟเฟ่ซูชิ
ซูช
ที่สยาม
ิ ใช
จำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
่ ไม่แต่หมายถึงว่าเงินที่เราได้มาเป็น
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อจากแบบส่วน
ส่วนตัว
เออเออ
อ๋อ
มึงกูแบบ
น้ำตาจะไหลปะ
พีคกูซื้อบะหมี่เกี๊ยวกินอะแล้วมึงเข้าใจไหมเมื่อก่อนกูเงินเดือน 15,000มึงกูเงินเดือน15,000แล้วกูแบบ
น้ำตา มีความสุข
กูใช้พอ แต่พอได้มา3,000แล้วมันเป็น18,000นะ แบบ
หนทางนะหนทาง
นั่นแหละเห็นไหม
ตื่นมาตอนเช้ากูบอกทุกคนในออฟฟิศว่าน้ำมันมอไซค์2 คันกูเติมเองเต็มถัง
เออ
แล้วใครจะขับไปไหนขับเลย
รวยแล้ว
เออ
แล้ววันนี้มื้อเที่ยงบะหมี่เกี๊ยว
รวยแล้ว
รวยแล้ว
ทาง ออฟฟิศพวกกูรวยแล้ว
มันขนาดนั้นเลยเพราะว่าแบบ
จริง
ต้องบอกว่าแบบคนที่กำลังท้อเนาะเราเชื่ออยู่แล้วว่าแบบกว่าจะได้พัน sub หมื่น sub อะไรเงี้ยคือมันยากมากจริงๆทุกคนแล้วกว่า
ๆใช่
จะได้เงินจากตรงเนี้ยแล้วมองว่ามันเป็นอาชีพอะนี่ก็ที่บ้านก็ไม่เชื่อว่า
อืม
ว่ามันจะเป็นอาชีพได้
ยูทูบเบอร์คืออาชีพอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองปีกว่าเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบจนมามีวันนี้เนาะ
แล้วกลัวหลายสิ่งมากอีดอกเกือบจะต้องได้ลาออกจากงานเกือบโดนไล่ออกเพราะหนีงานมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็อยากขอบคุณแหละ ทุกคนแบบ ทุกคนแม่งมี turning point อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับหนังหน้าโรงหมดเลยว่าแบบมันอาจจะมีวันที่ต้องเลือกไง
ใช
แล้วเราก็แบ่บ มีวันนี้อะไรเงี้ยก็อยากขอบคุณแล้วขอบคุณคนดูด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่
ไม่มีเขาไม่มีเราอยู่แล้ว
คนอื่นๆอีกตอนนี้ที่แบบว่าไม่ได้มานั่งตรงนี้ด้วยเนาะ
พี่ด
นึกถึงหมดีเลยหนูตูมูแอนเดี
นหนูต มแอนเดรียเบล
ย จริงไอ้บอส
อืม
บอสขาวบอสยีก
หยิกบอสขาว
เนาะ
ทุกคนเลย
ขอบคุณทุกคนจริงๆเนาะแขกรับเชิญทุกๆคน
ขอบคุณทุกคน
จริง
ใช่แขกรับเชิญคู่แรกในรายการของเราที่เป็นดาราคือก้าวหน้าเทอร์โบ
กันนาเทอร์โบ
เปิดศักราชเลย
นะตามมาด้วยต่อตีไม้นะ
แก๊งทานไทยอ่ะ
แก๊งทานไทยมาวินนะพี่มิวพี่กัฟนะมากันหมด
แก๊งทำไทยทั้งหมด ใช่ อุ๊ย พูดถึงคลิปพี่มิวพี่กัฟตอนนี้จะ10 ล้านวิวแล้วทุกคน
ใช่
ดีมากขอบคุณมาก
ดีมากขอบคุณเหมือนกัน
เปลี่ยนปกให้ด้วยปกยังเป็น1 ล้านวิวอยู่เลย
จะ 10 ล้านแล้วนะคะ
ก็ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนซีรีส์ทุกเรื่อง
ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนเลย
ใช
ทุกคนจ่ริงๆจนตอนนี้เราก็มี T-POP อะไรวุ่นวายโอ้ยสนุกสนานไปหมดเลยขอบคุณมาก
ใช่ค่ะขอบคุณทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเย็นนี้พี่หนุ่มจีนก็จะมาร่วมฉลองกับเรา
ๆใช่ นะคะอ่ะนั่นแหละค่ะขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ขอบคุณ Subscriber ทุกท่านนะคะทั้ง1 ล้านท่านที่มา Subscriber ให้กับช่องเรานั่นก็คือช่อง หนังหน้าโรงนี่
ต้องเสียงนี้ต้องเสียงนี้
ไม่ใช่จุดผู้หนังใช่ไหม
ไม่ใช่จุดผู้หนัง
อยู่ๆกูก็อยากพูดคำว่าจุดพูดอ่ะ
ไม่ใช่จุดผู้หนังเพราะฉะนั้นวันนี้ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์
แชร์
Subscribe
และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
เขินอ่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี มึงจะมาได้ท่าอะไรตอนนี้
อะไรนะ
เพิ่งมาได้ท่าตอนนี้ตอนแบบว่า
ทำหน้าปกปะ
ทำ
แล้วท่าก็ไม่เตรียมกูเลย
มึงเลขหนึ่งไหมเลขหนึ่งแล้วก็0 0 0นี้
มันต้องหนึ่งจากฝั่งไหน
หนึ่งจากฝั่งนู้นดิใช่ป่ะเองเฮ้ยหนึ่งจากฝั่งเองโอเค
เฮ้ยมันจะเกินล้านปะ
6 ตัวปะเอาให้มัน6
ก็คนละหนึ่งไง
คนละหนึ่งไง
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
ก็สอง
6
เอาสองก็ได้อะ
ครบยัง1 2 3 4 5เนี่ยได้
เอายังไงอย่างนี้เหรอ
เอายังไงจะกำมือหรือจะยังโอ
เอาต่อไปปะ
โอ ว่ะโอไหมมึงแล้วก็เดี๋ยวให้เฮงไปใส่เป็นเลขศูนย์เอา
โอไหม
ฮะ
ดูไม่ดีเลยอะ พอมันเป็นโอ
งั้นกำมือ
พอมันเป็นโอ
กำมือ
ไอสัตว์
แล้วมัน
ไม่พูดก็ไม่คิดหรอกไอ้เหี้ย
5 4 3 2 1
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำ แต่ มันมากมายฉันจะรักษามันไว้